เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะฮะวันนี้อยู่กับเกม Moonlighter กันอีกแล้วเอาละครับตอนนี้ก็คือผม ฟาร์มเสร็จแล้ว แล้วก็ผมก็เพิ่งรู้ตอนฟาร์มนี่แหละ ว่ามันมี อะไรนะมีโหมด ใช่เป็นระบบ Enchant เพราะว่าตอนนั้นอ่ะผมเล่นเป็น map เป็นโหมดธรรมดาใช่ไหม แล้วทีนี้โหมดธรรมดาผมเนี่ย ผมไม่เคย enchant ของเว้ย เพราะตอนเนี้ย ตอนโหมดธรรมดามันง่ายไง ไม่เคย enchant เลยด้วยซ้ำเนี่ยมันมี enchantment ผมจำไม่ได้ว่าผมเคย enchant ไหมแต่ผมว่าไม่น่านะเพราะผมก็เพิ่งจำเฮ้ยไม่ใช่จำได้เดี๋ยวผมเพิ่งนึกได้ว่ามันมี ตอนที่มากดดู เพราะวันนั้นผมจะซื้อ potion ไปลง dungeon ไง แล้วคือมันก็เห็น enchantment เอ๊ะผมนะมันมี enchant ด้วยเหรอวะ ผมก็เลยลองดู มันก็ดีขึ้นนะ เพราะตอนนี้ ชุดผมกันได้ 80ป่ะตอนนี้ ผมไม่รู้ปกติ ก่อนหน้านี้เท่าไหร่นะ แต่ 80ป่ะ หรือว่ามันดูข้อมูลยังไงนะ กดผิด ช่างมาเถอะ คือตอนเนี้ยจะเห็นว่าตรงชื่อของอาวุธผมเนี่ยมันมีบวก3กับอันนี้บวก1บวก1เพราะไอ้ชุดมันบวกได้แค่บวก1แล้วมันก็หายไปเลย แล้วก็ ตอนเนี้ยผมว่า เราไปลงดันชั้น3ได้แล้ว แบบ น่าจะสบายมั้ง ไม่รู้สิ น่าจะสบายแหละ แต่ก่อนจะไปลงผมว่าจะเอายาไปสัก ประมาณ11อัน โอเคปะ ไปกันเลยดีกว่า โอ๊ย กดผิด โอเค ถึงหน้า dungeon แล้ว ลุยกันดีกว่า ไปเลย โอ้เก้าอี้ Forest Dungeon 1 คือวันนี้ผมว่าจะมา คือของขายตอนนี้ผมว่าผมเยอะพอแล้วนะ น่าจะพอแล้วแหละของขายอะ่ะ กล่องกลับบ้านอยู่ตรงนี้ด้วย ของขายเท่าที่ดูก็น่าจะเหลือๆอยู่แหละ เพราะผมไปลุย dungeon 3มาแต่ยังไม่ได้เข้าห้องบอส ก็สบายๆ เนี่ย คือ damage เดียวก็ หายเลยตัวเนี้ย โคตรแรงอะบอกเลย เฮ้ย นี่ไอ้ดันนี้ อันนี้ต้องไป อันนี้ต้องไป เพราะว่ามันเป็น dungeon ที่เอาไว้อัปเกรดเป็นอาวุธขั้นต่อไป ซึ่งตอนนั้นผมไปแล้วของมันเต็ม แล้วไม่ได้เก็บสักอย่างเลย โคตรเสียดายอะตอนนั้นที่ไปอะ ไม่ drop ให้ด้วย เนี่ยผมเสียตรง <laughs> ไอ้ ร่องเนี่ย เพราะร่องนี่พอมันตายแล้วของมันจะชอบตกลงไปข้างล่าง ไอ้พวกนี้ยังตีทีเดียวไม่ตายเว้ย เราต้องหา ห้องบอสย่อยเพื่อไป ลุย dungeon ใหญ่ต่อ โอ้ย เฮ้ยเจอศพ เฮ้ยธนู ผมก็ไม่เคยใช้ธนูเหมือนกันอันนี้ได้มารอบสองแล้วป่ะธนูใช่ รอบสองแล้ว ธนูนี่ก็ไม่เคยได้ใช้ตลอดเลย ไม่รู้เป็นไรผมไม่ค่อยถนัดธนูอ่ะเอ้ยเจอศพอีกแล้วเฮ้ยเจอศพสองรอบติดเลยเว้ยธนูอีกแล้วเหรอ What อยากให้ใช้ธนูขนาดนั้นเลยเหรอเกมนี้ อยากให้ใช้ธนูขนาดนั้นเลยเหรอธนูมันดีเหรอวะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวธนูคนละขั้นกันนี่หว่า อันนี้น่าจะ Hunter Bow และอันนี้ Training Bow อ๋อเป็นธนูขั้นหนึ่งกับขั้นสอง ในเมื่อมันให้มาสองอย่างนี้ก็ลองใช้หน่อยแล้วกัน เออว่ะผมลืมอัปเกรดไออันนี้ไปเลย โอ้ เดี๋ยวลองใช้ธนูก่อนแล้วกัน เอ้าไม่ต้องลองแล้วเว้ยเจอห้องบอลละ ไป นี่เดี๋ยวดูความแรง ปูบ เอ้ยมันก็แรงนะเว้ย แรงเหมือนตอนที่อัปเกรดมาใหม่ๆ เพิ่งอัพมาเป็นขั้นเนี้ย ดาบอันนี้ใหม่ๆ มาลองใช้ธนูหน่อยดิเอ้า <laughs> ทำไมเจอห้องบอสตอนใช้ธนูมันจะเจอห้องบอสบ่อยวะ สงสัยมันอยากเร่ง มันไม่อยากให้เราใช้ มันกลัวดีเกินแล้วมันกลัวจะติดมั้งไม่รู้ดิ โอ้ แต่มันก็ยังตีบอสย่อยไม่ตายอยู่ดี มันต้องตีหลายๆทีอยู่ แต่ก็ถือว่าง่ายกว่าเดิมเนาะ ใช่ไหมปกติเรามาเจอบอสนี้ก็ประมาณ 2-3 ทีก็ตายละ หรืออาจจะเพราะว่าเกาะเราดีด้วยแหละน่าจะเกาะเราดีด้วยมันก็เลยไม่ตายง่ายๆ เดี๋ยวตอนนี้ใช้ยาฮิวเล็กให้หมดก่อนแล้วกัน อุตส่าห์ครับมา ที่อันนี้คือยาฮิวเล็กผมไม่ได้คราฟไว้นะคือเอ้ยก็คราฟไว้แหละแต่ไม่ได้ใช้ ไอยาฮิวเล็กนี่คือ คราฟค้างไอ้ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ตะกี้เหมือนตรงพื้นนี่มันมีตัวอะไรบางอย่าง เหมือนเราไม่เคยเจอปะ เออใช่ผมจำได้ผม ไม่เคยเจอมันนะไอตัวบนพื้นตะกี้ โอ๊ย เฮ้อ ตอนนี้พัดลม <laughs> หลุมแข่งตกตอนนี้พัดลมก็ยังทำอะไรผมไม่ได้แล้ว เพราะดูเหมือนว่าตอนนี้ เราจะโหดมาก ไม่ใช่โหดที่ชุดก่อนนะคือผม <laughs> ก็ คือผมไปนั่งฝึกดอชมาไม่กดผิดไปโดนปุ่มยาละ ก็ ถือว่าอัปเกรดอยู่นะ ก็ บางถือถึงมันจะกระแดชหลบลงไปในหลุมบาง 2-3 รอบแต่ก็ หลบได้ดีกว่าเดิมแหละ เนาะ โอ้ย คืออันนี้เป็นน่าจะห้องสุดท้ายแล้วปะเฮ้ยโคตรเร็ว เออเพิ่งนึกได้ว่านี่มันห้องสุดท้ายแล้วนี่หว่า บอส dungeon ด่านสุดท้าย เร็วไปปะวะเฮ้ยโคตรเร็วนะเนี่ยเออน่าจะเร็วเร็วมากอันนี้เราเปิดคลิปมาถึง10 นาทียัง น่าจะยังไม่ถึงนะ เหมือนนั่งเล่น speedrun กันอะ <laughs> ไม่รู้ทำไมผมเร่งจังเลย เนาะ อุ้ย ใช่แล้วก็นี่ ผมจำไม่ได้ว่าตอนที่ผมอัดไว้ตอนที่ผมลงไปมันเจออันนี้อย่างนะแต่คืออันนี้คือจะเป็น anti poison amulet anti poison มันจะช่วยลด damage ตอนโดนพื้นอะโดนพิษบนพื้นคือไอเนี่ย มันจะไม่โดน damage แล้ว อุ้ยกล่องชมพู เฮ้ยอันนี้ของดี ผมจำได้กล่องชมพูนี่มันน่าจะมีพวก artifact อยู่ในนี้ปะใช่ใช่จำได้ละ คือไอ้พวกกล่องชมพูเนี่ยมันจะมีเป็นอุ้ยเฮ้ยลืมดูเลือดตัวเองแล้ว โอ้ย โอ้อะไรเนี่ย ผมชอบเป็นอย่างนี้ตลอดเลยปกติชอบลืมดูเลือด เวลาเล่นเล่นไปแล้วมันลืมดูเลือดอ่ะเอ้ยนี่ไง artifact lucky artifact อะไรอะ lucky amulet อ๋อมันจะช่วยทำให้ เพิ่มอัตราการ drop ของไว้ 20% เฮ้ยก็ดีนะเอาไว้สำหรับฟาร์ม dungeon ต่อได้ dungeon ต่อไปเดี๋ยว เอาของสักอย่างไปขายก่อนดีปะ อ๋อไม่เป็นไรแหละ อ๋อเออใช่มันมีอีกอย่างนี่หว่า มันมีอีกอันนึง เราแค่มาตรง dungeon นี้แล้วก็มาเก็บของอะไรพวกนี้ก่อนก็ได้นี่หว่า เออว่ะเออว่ะได้ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูน่าจะเคยทำแล้วปะ จำไม่ได้แฮะ น่าจะเคยทำเหมือนกันละที่จริงเราไม่ต้องเอายามาตอนนี้ก็ได้แล้วเนี่ย เออแต่ช่างมันเถอะ ไหนๆก็เอามาละเอามาใช้สักหน่อยแล้วกัน คือมันจะมีประตูเฮ้ยเอ้ยมันมีอะไรข้างล่างด้วยวะอันเนี้ย คือมันจะมีประตูที่ทำให้เราสามารถเข้าออก dungeon ได้อะ นี่เดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวขอลงไปข้างล่างกัน อุ้ยหนังสือเยี่ยมเลย หนังสือเอาอันนี้ไปแทน โอเค อุ้ยทำไมโผล่มาตรงนี้เลยวะ โคตรวาร์ป ข้างบนนี้ยังมีอีกที่หนึ่ง เฮ้ยของชั้น3มันเป็นของดีอ่ะ ก็เป็นของคือว่าขายแพงนะชั้น3ป่ะ ห้องบอสอยู่ไหนวะหาห้องบอสไม่เจอเลยเนี่ย เฮ้ยจริงๆเราข้ามเลยก็ได้นะวะประตูมันไม่ได้ปิด แต่ก็เคลียร์ไว้ก่อนดีกว่า อันนี้ปิด ทักไม่ได้เลยไอ้นี่ โคตรแรงอะดาบบวก3เลยเว้ย อย่างแรง จึ๊บจึ๊บ ห้องนี้ไม่มีอะไร ห้องบอสไปไหนวะเนี่ย อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยว น่าจะใช่ อ๋อผมรู้สาเหตุแล้วทำไมผมถึงไม่ค่อยใช้ enchant ก็เพราะว่า ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะแต่ผมว่าน่าจะเป็นเพราะว่าผม อ๋อที่ผมไม่ได้ enchant ก็เพราะว่ามันจะต้องเอาดาบอันเนี้ยไปเป็นวัตถุดิบในการอัปเกรดไปอีกขั้นหนึ่งผมก็เลยไม่ค่อยชอบ enchant เท่าไหร่เพราะผมไม่รู้ว่า stat ที่มันได้ตอนที่ อัปเกรดแล้วเนี่ยมันจะอยู่หรือเปล่าเฮ้ยไม่งั้นพออัปเกรดไปปุ๊บเอ้ย ถุงมือซ้ำนี่หว่า พออัปเกรดไปแล้วเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะ ของที่อัปเกรดมันจะอยู่ไหมคือกลัวอัปเดตอัพ enchant แบบฟรีๆอ่ะว่างั้นเถอะ คือกลัวแบบ enchant แบบฟรีๆแล้วของมันหาย มันกลัวเปลืองตังค์อ่ะว่างั้นแหละโคตรเปลืองตังค์เลย ก็ว่าทำไมถึงไม่อัพ แต่เดี๋ยวต้องดูกันอีกทีว่ามันจะเปลืองหรือเปล่า แต่เราได้ไออันนี้มาอีกอันเฮ้ยทำไมวันนี้เจอศพเยอะจังวะธนูอีกแล้วเหรอ ธนูจะเอามาทุกขั้นเลยป่ะเนี่ย เนี่ยคือเรามาชั้น3เราเจอแต่ธนูชั้น1ไอ้ธนูเวล1เวล2เวล3เราเจอมา3ขั้นแล้วนะ เนี่ยธนูเวล1ไอ้อันนี้เวล2แล้วเวล1เราหายไปไหนวะอ๋อเราส่งอ๋อนี่ไอ้อันนี้ธนูเวล1ถูกแล้ว เราเวล2เราใช้อยู่แล้วเราก็ได้เวล3มาด้วย อันนี้ธนูติดสตัน เฮ้ยทำไมวันนี้ของขายที่มันเป็นอาวุธเยอะจังวะ เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้ว ถึงห้องบอสยัง นั่นไงข้างหน้าห้องบอสบอสใหญ่นี่หว่า เอาละครับคุณผู้ชมครับ ผมว่าต่อไปน่าจะบอสแบบหนักอึ้งแน่ๆ โอ้ ของก็ดีอยู่นะแต่ นี่เดี๋ยวผมทำให้ดูอันนี้ที่ผมบอก ไอ้ก้อนนี่ผมไม่แน่ใจว่าเราใช้ไปยัง แต่มัน พอใช้แล้วเนี่ยมันจะสามารถสร้างประตู ทำให้เราเข้าออกได้แต่ได้แค่รอบเดียว แล้วมันจะวาร์ปมาชั้น3เลยทันที เนี่ย ยังไงต่อไปเป็นชั้นบอสแล้ว งั้นเราก็เอาของไปเก็บก่อนแล้วก็เอายาฮิวเพิ่ม เฮ้ยหรือว่าขายของก่อนดี ผมว่าเดี๋ยวผมขายของก่อนดีกว่าตอนนี้ของมันเยอะมากเลย มาเดี๋ยวก็เปิดร้านก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปลุยชั้น3 วิ่งของทั้งร้านขายเกือบหมดแล้ว ตะกี้จาก 70,000 เป็น 200,000 แล้วเนี่ย อุ้ยโคตรรวย ไหนดูซิวันนี้เท่าไหร่ เฮ้ย 149,000 โอ้ ได้เงินเยอะจนไม่น่าเชื่อเลยทีเดียว มาลุยชั้นสุดท้าย ห้องบอสกันเลยดีกว่า โอ้ย โอ้ มาเจอกันหน่อยไหนดูสิผมว่าบอสเวอร์ชันนี้บอส ของดันนี้เป็นบอสต้นไม้ ดูจากรูปข้างหน้าแล้วผมก็ลืมไปเหมือนกันว่ามัน อันนี้เสียง bug ปะ ใช่เสียงน่าจะ bug ผมไม่ได้ยินเสียงเลย ก็ได้ยินอยู่แหละ แต่มันเสียงเหมือนอยู่ในห้องน้ำอ่ะ นั่นไงต้นไม้จริงด้วย มาดูกันดีกว่าว่าเราจะรอดหรือเปล่าอึ๊บ อุ้ย เผลอใช้ยาละ นึกว่าจะรอดจาก เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เอ้ยเอ้ยมันไม่ใช่ตัวใหม่นี่หว่าจำได้แล้วไอตัวนี้มันตัวที่บอสปล่อยมา เฮ้ยแต่ผมว่าผมซื้อได้ผมซื้อได้ผมซื้อได้ ซื้ออะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันปล่อยอะไรมาปล่อยอะไรมาปล่อยสปอร์มันปล่อยสปอร์ เฮ้ยจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้ย หิวหิวหิว โอ้ยเฮ้ยรุนแรงรุนแรงอยู่รุนแรงอยู่ เฮ้ยอันนี้สู้ง่ายกว่าไอ้โกลามปะโกเลมสลาม ง่ายใช่สู้ง่ายสู้ง่ายกว่าสู้ง่ายกว่าเฮ้ยมันจะตายแล้วเว้ย easy เฮ้ย ง่ายง่ายจริงอันนี้ง่ายจริง เว้ยได้กุญแจมาแล้วกุญแจเปิดห้องกลาง ให้ผมว่าอันนี้มันง่ายกว่าบอสชั้นแรกนะหรือว่าบอสชั้นแรกเราไม่ได้อัปเกรดของวะ อาจจะเป็นไปได้ว่าเราไม่ได้อัปเกรดของถึงขั้นนี้ นี่ดูดิของเราอัพ3บวกเต็ม เออใช่ เกมนี้มันเสียงบั๊กอยู่อะตะเกีย โอ้อะไรวะไม่อินเลยอะคือตะกี้เสียงมันเหมือนอยู่ในห้องน้ำอะมันต้องเปิดไอ item ก่อนอะมันถึงจะหาย โอ้อะไรเนี่ย แต่ไม่เป็นไรเลยก็ได้กล่องแล้วอันนี้ artifact อะไรอีกอะ artifact แค่ว่า Cavaliers Made Amulet อะ อ๋อ อันนี้ artifact นี้จะสามารถเพิ่ม heal เพิ่มเลือดของผู้ใช้ได้ แต่ก็จะทำให้พลังป้องกันของผู้ใช้มันลดลงเหมือนกัน เฮ้ย เพิ่มเลือดแต่พลังป้องกันลด ก็ ใช้ได้นะ ก็ไม่ได้แย่อะไร อันนี้ของใหม่ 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 และอันนี้มันมาทำไมวะเนี่ย Ancient Wood เนี่ย ถือว่าเป็นการสู้บอสที่รวดเร็วมาก รวดเร็วกว่าขายของอีก ผมว่าผมขายของนานแล้วนะ นานกว่าสู้บอสอีกนะเฮ้ย อะไรวะเนี่ย สู้บอสนานกว่าขายของ เอ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ไม่ใครเห็นผมปะ โอ้เกมนี้เป็นเกมที่ดีจริงๆเลย สู้บอสนานน้อยกว่าขายของง่ายของวะเนี่ย วาร์ปได้ โอ้ เหมือนว่าของเกม New Game Plus นี่มันจะมีบั๊กเยอะกว่าเกมธรรมดาอีกนะเนี่ย เอ้า ลงมาแล้ว ไอ้หนู เธอจัดการ Golem King แล้วตอนนี้ Forest Guardian เหรอเนี่ย เธอเสี่ยงมากเกินไปแล้วนะรู้หรือเปล่า เธอเกือบทำให้ฉันหัวใจวายแน่ คุณปู่ของเธอต้องเป็นห่วงมากแน่ๆ ถ้าเขายังอยู่ที่นี่น่ะ ทั้งเป็นห่วงแล้วก็ทั้ง ภูมิใจในเวลาเดียวกันด้วย ฉันว่าเขาต้องพูดอย่างนี้แน่เลย อ้อ หลานของฉันเนี่ยสามารถจัดการทั้งการเดียนได้เลยนะ รู้หรือเปล่าล่ะ น่าคิดถึงจริงเลย ตามคำขอของเมืองนี้ ฉันจะให้ข้อมูลเธอเกี่ยวกับ Desert Dungeon ตอนนี้มันเปิดแล้วแหละ เฮ้ย พวกเราปิด dungeon เพราะว่ามีเหตุผลอยู่นะ แล้วตอนนี้ก็เราก็มี ร้านใหม่ที่ชื่อว่าทาวบอน ฉันหวังว่ามันคงจะทำให้เธอยุ่งไปอีกสักพักนะการเดียน อันนี้ไม่ค่อยเข้าใจนะ ผมข้ามแล้วกันเนาะ เหมือนเขาจะว่าอะไรสักอย่างนั่นแหละ โอเค dungeon Desert เปิดแล้ว dungeon ที่3แล้วเหมือนว่าจะมีร้านใหม่นี่ไง ร้าน banker ธนาคารเหรอ ตอนนี้เรามีตังค์อยู่ 280,000 เอ้ย 208,000 เนาะ เฮ้ย เปิดได้แหละ มาลองใช้กันดีกว่า ธนาคารเอาไว้ทำอะไรวะน่ะ ไม่รู้สิ ใช่ผมคือเอ็ดวาร์ดผมเป็นผู้อยู่อาศัยคนใหม่ของเมือง ไรโนกานี้ ผมมักจะชอบเรียกตัวเองว่านักธุรกิจน่ะ ผมทำการค้าในเมืองหลวงน่ะผมสามารถช่วยคุณในเรื่องของเงินของคุณได้นะ ผมขอเชิญให้คุณมาทำธุรกิจกับผม ผมจะทำให้คุณเป็นคนที่รวยที่สุดในหมู่บ้านนี้เอง อ๋ออันนี้เหมือนจะเป็น banker เหมือนเป็นนักธุรกิจป่ะ เหมือนเราจะต้องลงทุนนักลงทุนป่ะใช่น่าจะเป็นนักลงทุนแหละ งั้นเดี๋ยวผมลอง ให้ตังค์เขาสัก10,000แล้วกัน โอเค น่าจะเป็นนักลงทุนแหละ อ๋อก็เหมือนที่เขาบอกนะว่ามีคนใหม่มาที่ร้านไอ้ที่เมือง ว่าแล้วเดี๋ยวผมว่าจะเอาของไปเก็บก่อนดีปะแล้วเดี๋ยวไปลองลง dungeon อะไรนะอ๋อ Desert Dungeon สัก 2-3 รอบ น่าจะไม่เสียหายอะไรเพราะเหมือนว่าสู้บอสแล้วมันจะช้าไป ไม่ใช่ช้าดิมันเร็วเกินไปอ่ะคือ เราอัปเกรดของมาจนของมัน full อ่ะแล้วตีบอสทีมันก็ บอสมันทำให้บอสไม่น่ากลัวเลยไม่รู้เป็นอะไรมัน <laughs> แปลกๆดีไหม โอ้ย โอเคไหนดูซิ dungeon ที่3จะเป็นยังไงนะน่าจะเป็น dungeon เหมือนเป็น dungeon ที่เราเคยลงใช่ไหมใช่ใช่แหละ ไหนมาลองดูกันซิว่าเราจะสามารถตี dungeon นี้ได้หรือเปล่า อุ้ยกล่องจะหายกล่องจะหายไม่ อย่าเพิ่งหายนะอย่าเพิ่งหายอย่าเพิ่งหายด้วย ใจเย็นๆสิ ไอ้นี่ก็ หมุนจังเลย หุยกล่องเหลือปิ่มหนึ่งมันก็จะลงไปแล้วอ่ะ เฮ้ยผมว่าเรายัง พอไหวนะ พอสู้ได้แหละเอ็นเนี้ย นี่อะไรอ่ะ ผมว่าน่าจะขายได้แหละ เดี๋ยวไปตามหาดูดีกว่าว่าอันไหนเป็นของอัปเกรดชุดเวอร์ชัน เท่าไหร่ละเวอร์ชัน3แล้วปะใช่ น่าจะเวอร์ชัน3เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เราสู้ได้อยู่พอไหว พอไหวแหละ ไอ้นี่ก็ warp จังเลยเฮ้ย เฮ้ยสบายชั้นแรกยังสบายอยู่ ก็แค่ชั้นแรกอะนะผมว่า โอ้ มันก็พอได้อยู่แหละเนาะ พอได้พอได้พอได้ เอาเจอห้องบอส เดี๋ยว ผมว่าในห้องบอสเราน่าจะยังใช้ของได้ เดี๋ยวลองสู้บอสหน่อยกัน ตัวอะไรวะเนี่ย เฮกซ่าเอ้ย โอ้เฮ้ยมันตีเลยยังไม่เข้า โอ้ก็ตีเข้าอยู่เฮ้ยแต่ผมว่าเอ้ยชั้นแรกยังไหวอยู่ชั้นแรก ชั้นแรกยังไหวอยู่โอเค เอ้ยก็ยังไหวอยู่นะ เออเฮ้ยเราตีบอส ชั้นสองได้ภายในไม่กี่นาทีไม่กี่วิก็เกินไปไม่กี่นาทีนะ ชั้นแรกก็เลยสบายเลยนี่หว่า ชั้นสองก็ยังสบายอยู่ อึ๊บ อู้ เฮ้ยใช้ได้ เฮ้ยก็ยังใช้ได้อยู่นะก็ยังไหวก็ กลับบ้านละก็ไปละเจอกัน ผมว่าชั้นแรกอะสบายแต่ชั้นสองอะ ต้องไปอัพของมาก่อนวะ น่าจะใช่ ผมว่าต้องไปอัปเกรดของมาก่อน ชั้นสองต้องไปอัปเกรดของก่อนถึงจะไปไหว ไม่งั้นเละ ของหายแน่ๆ ว่าเรามาก็มืดแล้วนี่หว่าอันนี้อะไร อ๋อเรา craft เกรดเอ้ย craft เกรดจะบอกว่าอัปเกรดกับ craft กลายเป็น craft เกรดเฉยเลย เฮ้ยได้แล้ว อุ้ยโคตรเร็ว คือเราสามารถอัปเกรดเป็นเวอร์ชั่น เป็นเกาะเวอร์ชั่น2ได้แล้วนี่หว่า เราใช้รองเท้าอันไหนนะ อันนี้ไงอันนี้เราไม่ใช่อันนี้ดิ เอามาก่อนอันนี้แล้วก็อันนี้ใช่แต่เราอัปเกรดหมวกได้แล้ว ไหนดูดาบสิเฮ้ย ดาบไฟ โคตรเท่เลย อันนี้ติดไอ้ดาบติดไฟด้วยว่ะ เฮ้ย แต่อันนี้ดาบเราใช่ไหมเฮ้ยดาบเท่จังวะ แล้วมันต้องใช้ของจากของที่ drop จากบอสด้วยแล้วก็แร่อะไรสักอย่าง แต่คือดูเงินอัปเกรดนี่ก็ไม่ใช่น้อยๆนะ 250,000 เลยนะ โอเคงั้นเดี๋ยวก็ต้องไปขายของแล้วก็ ไปอัปเกรดของแล้วเนาะ ไปงั้นก็ขอจบ part แต่เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมว่า ถ้าจะฟาร์มผมว่าน่าจะเป็นคลิปต่อไปเลยแล้วกันเพราะว่าผม คือถ้าฟาร์มนอกรอบเนี่ย ผมว่ามันจะเร็วเกินไปอ่ะใช่ไหมก็เนี่ยพอเปิดมาปุ๊บเราก็ไปฆ่าบอสเวอร์ชัน เปลี่ยนบอสเป็นเวอร์ชันเลย ฆ่าบอสเวอร์ชัน ติดบอสเวอร์ชันแล้วอะฆ่าบอส dungeon 2ได้ง่ายๆแล้วเวลาผมไปฟาร์มมา งั้นก็ถ้าจะฟาร์มผมว่า ฟาร์มในคลิปเลยแล้วกันเนาะไม่ต้องฟาร์มนอกรอบแล้ว เพราะว่าฟาร์มนอกรอบแล้วมันจะเร็วไปอ่ะ โอเคเนาะก็เจอกัน part ต่อไปนะฮะ ผมว่ายิงยาว Moonlighter แล้วกันแล้วเดี๋ยวผมจะไปเล่น นาริต้าบอย เพราะตอนนี้อยากเล่นมากแต่ Moonlighter มันยังติดอยู่งั้นก็ จบ part แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเจอกัน part ต่อไปจ้าบ๊ายบาย บายจ้า